หมดบ้าน
เอาวันนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนเกี่ยวกับมาตรา แม่กอกานะคะ มาตราแม่กอกาเอาเมื่อวานนี้
แม่กอ
นั่งลงค่ะนั่งลง มาตราแม่กอกาเรามาร้องสรพันยะกันเนาะ วันนี้เอาพร้อมกันเลยได้ไหม
ได้
เอาได้แล้วพร้อมเลยนะคะมาตราแม่กอกา
เป็นคำว่า หมาหมูหมี
นักเรียนจำให้ดีตัวสะกดไม่มีนาตัวสะกดไม่มีนา ปาปู งูเสือไก่ก็ไผ่ไวผีเสื้อปลา เต่าแก่ และตามีใบหน้าข้อหูเท้ามีใบหน้าข้อหูเท้าสระเด โหระพามะเขือคาฝ่ามือเขา มะละกอพอของเราล้วนเป็นคำแม่กอกาล้วนเป็นคำแม่กอกา แบบนี้มาตราแม่กอกาก็คือไม่มีอะไรคะไม่มีตัวสะกด นักเรียนลองหา ตัว มาตราแม่กอกาในเนื้อ ร้องตรงนี้สิ คำว่าอะไรนะ คำว่า
คำว่าหมี
คำว่าหมีอะไรอีก หมู เสือ เสือ เอาเฉพาะหมาเอาแล้วหมูเอาแล้วหมีเอาแล้วเสือไก่อะไรอีก ปลา งู ปู
ครูครับลิง
ลิงใช่ไหมมีไหมลิงอยู่นี่ ลิงนักเรียนลองสะกดคำว่าลิงสิลออีงอลิงตัวสะกดคือตัวอะไร งองูงองูอยู่ในมาตราแม่ โกงนะคะ คำว่าสิงโตมีไหมคุณครูบอกว่าให้หาเฉพาะตรงนี้ค่ะ หาเฉพาะตรงนี้ก่อน
เสือดาว
อะไรอีกมาตราแม่กอกาแล้วใช่ไหมไม่มีตัวสะกดลองไล่ชื่อสัตว์ที่เรารู้จักที่เป็นมาตราแม่
เชื่อ
กอกาหมีอะไรอีกไก่
กระต่าย
ผีเสื้อ
งู
งู
กระต่าย
กระต่าย
เต่า
กระต่ายกะใช่แต่ตายเป็นไงตออายอตายไม่เอกตายนี่ตัวสะกดคือแม่เกยใช่ไหม
งู
งู
เอางูก่อน
หนูคำว่าหนู ค่ะ กา เต่าถูกต้องค่ะเต่ากาอะไรอีก เอาคำศัพท์ เป็นชื่อ ดอกไม้เนาะดอกไม้ที่เรารู้จัก ดอกมะลิ
ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกคุณนายตื่นสาย
อ้าวฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง คุณนายตื่นสาย คุณนายคออุ่นกล คุณนายนาย เอาสะกดคำว่านายสินออายอ นาย มีอะไรคะ ยอยักษ์สะกดใช่ไหมยอยักษ์
แม่กน
แม่อะไร แม่เกย
ก้อย
แม่เกย
ดอก
ดอกจำปา
ดอกกุหลาบ
ทานตะวันไม่ได้ ทานตะวันไม่ได้ ทาน
ทออานอท่านตา
ทานทออานอทาน มีตัวสะกดไหม
มามี
มีไม่ได้นอนหนูสะกดใช่ไหมทานตะวัน วันก็มีตัวสะกดก็ไม่ได้
มอ อะนอ
นะคะ โอเค อะไรอีกดอกอะไรที่รู้ ดอกไม้ ดอกอะไร ที่รู้จักคิดไม่ออกเลย ดอกอะไรคะนักเรียนรู้จักดอกลีลาวดีไหม
รู้ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนดอกจำปาจำปาดิ มาตราแม่อะไรจำปา
แม่กอย
ฮะ
แม่ก
จอมจำมีตัวสะกดไหม
ไม่
ไม่มีไม่มี
กอกา
ปอปามีไหมไม่มี แสดงว่าจำปาเป็นมาตราแม่อะไร
กา
แม่กอกาจำปีล่ะจำปีก็ใช่จำปีจำปา ยี่โถ อะไรอีก